สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเย็นๆพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศใหม่พี่น้อง กรีดยางตอน เย็นพี่น้องมาเนี่ย ดูพี่น้องออกดีเรื่อง อืม หน่อยมัดแมบแมบอยู่พี่น้อง ดูนวัน ฝนตก น้ำป่าไหลหลากพี่น้องเข้ากลางสวนเออ วันพัดโผไปเบิดไหลยังยังอยู่พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศเอาตอนเย็นมาเนี่ยพี่น้อง หน้าตายแล้วว่าต้นน่ะ หน้าตาย ตายครึ่งหอดพี่ เหลือค่าเนี่ย อากาศ ยามค่ำยามเย็นพี่น้อง อืม เทน้ำพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆไหลตวดตวดดูพี่น้อง ตอนเย็นๆจวดคือการ ต้นแรกหน้าตายพี่น้องมันเรียกว่าจวด ต้นที่สอง ที่ไข่ หม่อมหม่อมพี่น้อง ที่ว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง อากาศเย็นเย็น ยางตั้งหกร้อยซุ่มไก่ห่วยเก่าแล้วพี่น้อง แถวใกล้ห้วยเลาะเลาะห้วยล่ะพี่น้องต้นใหญ่ๆเลาะห้วย ไหลโอเคอยู่เลยพี่น้อง ไหลไข่อยู่เลยพี่น้องไข่เติบไข่เติบ จะจกพี่น้องต้นนี้ เลาะหวยก่อน ตอนเย็นเย็น อืม ซึมซึมซึม ไหลหน่อยเม็ดใหญ่ โอ้พัดไปเบิด ขอไฟจะนึก ตกคักตกเนี่ย เอาพี่น้อง จักหน่อยจังรอเบิ่ง น้ำยางตอนเย็นๆน้ำกันนี่พี่น้อง แล้วค่อยเลาะดูน้ำยางด้วยกัน ตอนเย็นพี่น้อง แล้วค่อยดูแล้วค่อยดู เอาพี่น้อง ฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง <laughs> ได้ประมาณหนึ่ง ออกอยู่ได้พี่น้องก็ได้คอนถ้วยขึ้นมาครับบ่ทันเครื่องครับ ได้อยู่ครับแต่ว่ายังย่อยอยู่แต่ว่าฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง ฮ้องคลืมคลืมเลย งาน โอ้ย อย่างกำลังย่อยพี่น้อง ได้อยู่ได้พี่น้องอืม อ่ะ ถ้วยนี่ก็ได้แต่ย่อยมั่มมั่มอยู่ ฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง โอ้ย อย่างกำลังออกพี่น้องเอ้ย อาจจะได้ยอดลัดแล้วฟ้าฮ้องแล้วเนี่ย ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ กรีดลัดแรงกัน ได้ปานนี้แล้วนะ สูสีกับกรีดตอนเช้าเลยครับเนี่ย ย่อยตำตำอยู่พี่น้อง ดู เอ้ยปูจกก็ได้ ขึ้นมาขึ้นมาทางที่มันตกแล้วพี่น้อง หาน้ำกรดมาหยอดพี่น้องไปนี่ ยางกำลังออกพี่น้อง ลงหรือเบิดนี่ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม กรีดยางรัดแรงป้าหกร้อยพี่น้อง ยางตอนเย็นเย็นป้าหกร้อยนี่ ซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไวพจน์ ชาแนลให้ได้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมไปแล้วพี่น้อง ฟ้าฮ้องตึมๆอีกแล้ว